อ่ะสวีเดสสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับโก๋ต้อม Channel อีกแล้วนะผม วันนี้นะผมหนึ่งพฤษภานะฮะเดี๋ยวเราจะมาวันนี้นะครับผมผมจะมา test rate กาชาเพื่อนๆดูเหมือนเดิมนะผมเอ้ย test rate กาชาแต่วันนี้จะเป็น เหรียญแมวนะฮะ <laughs> เพราะว่าใบฟรีผมหาปั๊มไม่ทันแล้วนะ <laughs> ใบฟรีหมดแล้วนะผมเออวันนี้ก็เหรียญแมวไปนะผมมาก่อนอื่นนะผม เรามานี่กันก่อนเลยนะผมมาดู quest กันก่อนเลยนะนี่นะที่กลางพอนเทล่านะจะมี quest หนึ่ง quest นะไอคิงโปลิงนี่นะ นี่นะ เนี่ยไม่ทำงานแล้วเนี่ยรวบรวมห้าร้อยไฟล์คิตตันมอบให้นะครับผม ใช่ไหมอันนี้ไหมอ่าลองดูไม่ทำงานแล้ว มีใครจะดี หนึ่งหนึ่ง ไอ ดี เขาว่าหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งนะผม หนึ่งตัวละครต่อหนึ่ง ไอ ดี นะเออไม่แค่ตัวละครเดียว คิงโบลิ่ง มาที่พอนเทล่า อาคิงโบลิ่งไม่อยู่ล่างแล้วงี้ก็เปิดการ์ดไม่ได้นะ <laughs> เสร็จแล้วนะผมมันก็จะให้ไปที่เซาเกตนะฮะที่เซาเกตเราก็ไม่ต้องวิ่งนะผมเสียเวลานะเราไม่ต้องวิ่ง แล้วก็อันนี้เอา warp เอานะครับ รู้สึกจะเป็นเลเวลสิบสองขึ้นไปนะถึงทำได้นะ เพื่อนๆคงทำได้อยู่แล้วนะผมอ่านี่นะผมพอมาถึงมันก็จะมีจุดบอกให้เลยนะผม นี่นะ อ่า นี่นี่นี่ นี่นะผม เราก็คุยคุยไปนะฮะ มันก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่าทำไมโปลิงไม่ทำงานนะผม ซึ่งสไตล์ผมก็ไม่เคยอ่านอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่เคยอ่านว่ะเพื่อน เออ เฮ้ย โอ้โห ตีอีคลิปกันเลยอ่ะ อ้าว ดูดิมันให้ตีอีกแล้วนะผม ผมเกลียด quest ที่ให้ตีมากนะมันเสีย stamina ว่ะ เนี่ยแล้ววันนี้ผมก็ไปลงเค้กไม่ได้อีกแล้วนะมันเสีย stamina ไม่เป็นไรค่อยลงพรุ่งนี้ก็ได้พรุ่งนี้ยังทันนะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ผมยังไม่ได้ลงดันเค้กเลยเนี่ยเพื่อน stamina เอาไปทำนู่นทำนี่หมดนะ แค่พลาดตีโปลิงไปหนึ่งทีก็อดลงแล้วนะผม ถ่ายรูปนะผมให้ถ่ายรูปนะ อ่านี่สำเร็จแล้วครับผมถ่ายรูปสำเร็จแล้วก็กลับไปคุย เดินเข้าร่วม ดีเลย เรียบร้อยนะครับผมเราก็จะได้ของรางวัลมาประมาณนี้นะผมนี่นะ ได้นี้มา โปลิงเอ็กโคนะครับผมเออนี่ เนี่ยครับผมพอกดใช้จะได้รับภารกิจนะครับผมเดี๋ยวเรามากดให้ดูเรากดดูเลยดีกว่านะผม ที่มาจะเมื่อใช้ภารกิจสังเกตชีวิตโบลิ่ง มาสเตอริงที่ระลึกกดดูนะครับผมอ่าได้ภารกิจมาแล้วผม นี่นะผมมันก็จะเป็นภารกิจตรงนี้นะมันก็จะให้ไปอย่างนี้ต่อเลยนะ มันเป็นภารกิจที่อยู่ในภารกิจนะผม เป็นภารกิจที่อยู่ในภารกิจ นี่ผมเอาซุปโนมาเพื่อวิ่งทำ quest โดยเฉพาะเลยนะ <laughs> เนี่ยผมมันก็ให้มาถ่ายรูปไอ้นี่นะผมไอ้โปลิงตัวที่อยู่กับตรงนี้นะ นี่นะผมแล้วก็จะได้ของรางวัลมานะผม แค่นี้เองเสร็จแล้วนะ นี่นะผมเราก็จะได้อันนี้มา เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับผมเนี่ยที่ hotspot นะครับผมมันจะมีจิ๊กซอว์นะฮะ มีจิ๊กซอว์นี้เราทำภารกิจเมื่อกี้แล้วเนี่ยไอ้ไม่ทำงานเนี่ยเราก็จะได้หนึ่งครั้งนะผมเปิดจิ๊กซอว์หนึ่งตัวนะ เปิดจิ๊กซอว์สามครั้งได้กระเป๋าอันนี้นะผม หกครั้งได้กระเป๋าสองอันแล้วก็ได้เหรียญเฟคอยหนึ่งอันนะผม แล้วก็เก้าครั้งก็จะได้การ์ดเหมือนปกตินะครับนี่ การ์ดก็จะปลด เอ็ม เอ ที เค นะผม เออ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะผม อันนี้ครบร้อยก็จะปลดอีกจิ๊กซอว์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู quest ที่สองนะเพื่อไม่การเสียเวลานะดู quest ที่สองกันอยู่ตรงนี้นะผมเซาเกตเหมือนกัน ตายเลยวันนี้ช้าหน่อยนะครับผมเพิ่งกลับจากตลาดนะ <laughs> โอ้รีบกลับมาเลยนะผม นี่นะผมแพนด้าแพนด้านะผมแพนด้าโปลิงนะ เพราะว่ากำลังตามหาเราอยู่แล้วเข้ามาคุยนะผม ขอบคุณแน่ได้สองเพคอยเลยอ่ะเพื่อนหูดูดิได้ของโคตรเยอะ ได้ของโคตรเยอะ แล้วก็ปลดจิ๊กซอว์ตรงนี้หนึ่งตัวนะผมนี่เป็นจิ๊กซอว์สองตัวนะฮะ หรือได้เฟคอยเยอะว่ะได้สามได้สองได้สามเลยว่ะเพื่อน ดูดิผมมีสิบอีกแล้ว เอาละครับเอาละครับได้โนแลนอีกห้าสิบนะผมแล้วก็ได้ rune อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกระเป๋านี้เปิดได้อะไรนะผมไอ้กระเป๋าสีแดงเนี่ย เขาบอกว่าเมื่อเปิดจะได้รับนะผม Big Cat Voucher นะฮะ หกอันแล้วก็สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างไอ้ rune S อันนี้นะผมแล้วก็ rune rune ฟ้าหรือเปล่าอันนี้น่าจะ rune ฟ้า Oracle Dust Oracle Crystal อธิษฐานกระเป๋าคริสตัลคูณสองก็คือน่าจะเป็นอ่า อ่า paying นะฮะน่าจะเป็น paying อันนี้แล้วก็ Feet of Matera กดดูนะผมเราได้อะไรนี่นะผมอันนี้คือการันตีนะร้านนี้ผมก็ได้อันนี้ใหม่นะนี่สองอัน ประมาณนี้นะประมาณนี้ quest ก็มีเท่านี้เอ้ยไม่ใช่มันยังมีอีกนะผมนี่นะฮะเห็นไหมฮะ Bowling Machine เนี่ยผมเออ Bowling Listman นะผมอ่านผิดแก โคตรฮาว่ะตะกี้เราได้ ไอ้นี่มานะการันตีมาสามแล้วก็ได้นี้มาสองนะครับผมเนี่ยเมื่อเดินครบสามครั้งนะผมเมื่อเดินครบสามครั้งก็ได้นี่นะจะได้ใบฟ้าครบสองครั้งก็จะได้แปนอันนี้นะผมเนี่ย พี damage บวกสี่เปอร์เซ็นต์มาเพื่อน เนี่ยปลดล็อกได้ เอ ที เค สามเลยนะนี่ใช้อันนี้ทำนะอุ้ยใช้ของน้อยด้วย เฮ้ย work อยู่ work อยู่แล้วก็ได้ Fey Coin อีกแล้วนะเฮ้ยช่วงนี้แจก Fey Coin เยอะเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวลองเล่นให้ดูเลยดีกว่านะผมนี่นะฮะเราก็จะมีไอ้นี่ลูกเต๋าตรงนี้นะผม แล้วก็ในเวลาห้าชั่วโมงกว่าหกชั่วโมงเนี่ย มันจะสะสมได้หนึ่งลูกนะสะสมได้หนึ่งลูกเราจะสะสมได้ทั้งหมดห้าลูกเต็มที่นะคือเพื่อนๆต้องห้ามเกินห้าลูกนะฮะแล้วค่อยก็มาเล่นได้นะหรือจะมาเล่นทุกลูกก็ได้นะอ่าในอย่างผมนี่มีสองอันนี้ที่เขาให้มาสามนะเปิดดูนี่นะผมแล้วก็ทอยเต๋าไปอย่างนี้นะผม มันก็จะเดินตามแต้มที่เราทอยนะอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะผมเนี่ย ไอ้ที่เป็นจุดเหลืองๆนี่คือได้แล้วจะหมดไปนะฮะ เนี่ยไอ้ที่จุดเหลืองๆเนี่ย อ่าเนี่ยฮะนี่ฮะนี่ได้รางวัลแล้วนะผมได้แล้วจะหมดไปนะมันจะสีมันจะหายไปนะผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่พอนะหกไม่พออันนี้ผมก็จะอันนี้ก็จะยังไม่ใช้นะ เพื่อนๆครับไอไอลูกเต๋าเวทมนต์ตรงนี้นะฮะ ถ้าถ้านับแล้วสูงสุดสูงสุดของลูกเต๋าคือหกใช่ไหมถ้านับแล้วหกแล้วมันไม่ไปลงไอ้พวกนี้นะ อย่าไปกดนะครับผมมันจะไม่คุ้มนะอย่างของผมเนี่ยถ้าผมกดใช่สูงสุดแต้มผมก็เดินได้หกใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันก็จะถึงตรงนี้เองนะฮะมันก็จะไม่พอเพราะนั้นผมก็ยังไม่กดนะรอลูกเต๋าลูกใหม่ขึ้นแล้วค่อยกดนะผมเก็บไว้ใช้นะอย่าอย่ากดเล่นหมดนะผม อย่ากดเล่นหมดอย่ากดเล่นหมดเฮ้ยมีคนขิงแล้วว่าอะไรวะ มีคนขิงแล้วว่า โอ้ยแบงค์มันขิงแล้วว่ามันตีบวกหกด้วยอ่ะ น่าเกลียดมากไอ้แบงค์เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่นมันนะผมไปเราไปดูกาชาบ้างดีกว่านะผมเพื่อนเราได้หมดแล้วนะ <laughs> มันตีบวกหกแล้วด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวถ้าผมเปิดได้ผมจะขึ้นไปตีบวกเลยเออถ้าผมเปิดได้นะถ้าเปิดได้นะ <laughs> ไป ยิงเร็ว โอ้โหคนลุมล้อมนะผม คนลุมล้อมนะจัดไปนะผมมาเรามาดูรายละเอียดกันก่อนเลยดีกว่านะผมนี่นะฮะ Summer Candy นะผมเออ Summer Candy นะ ภาพสวยนะดูรายละเอียดหน่อยดีกว่าครับผมอ่าดูของขี้เกียจสุดเลยนะโอ้โหสีสันสวยงามมากนะผมอันนี้เป็นหางนะ ลักสอง crit damage สองนะฝากสมุดได้เลือดหกสิบนะผมนี่เป็นหางอย่างนี้นะผม หางอย่างนี้นะเออ แล้วก็อันนี้เป็นหลังนะผมหลังเนี่ย move speed สาม แล้วก็ เลือดสามร้อยนะผมแล้วก็ ฝากสมุดได้ เอ ที เค สี่ เอ็ม ที เค สี่ อันนี้ต้องได้นะผมเป็นค้อนนี่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาถือเป็นอาวุธได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูนะผมเดี๋ยวลองดู อ่ะชิ้นต่อมานะผมหมวก teddy bear นะผมเนี่ยลองใส่ดูดินี่แล้วมี มีหูเงี้ยแล้ว INT สาม ignore สามนะครับผมมีรูนะฮะแล้วก็ฝากสมุดได้เลือดหกสิบ M Def สี่นะผม แล้วก็อันนี้เป็นส่วนหน้าครับผมอันนี้แรงนะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ damage ทุกเผ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ะเพื่อนเอ้ยทุกเผ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ะ แล้วก็สามคุณสมบัตินะผมอะไรก็ได้ในนี้นะไม่ว่า strength AGI VIT INT DEX นะผม luck นะผมอะไรก็ได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะจะสังหาร เป้าหมายแล้วมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เงินเพิ่มยี่สิบเซนนี่เลยนะผมเอาไว้ใส่คู่กับพวก เซตหาเงินของเรานั่นเองนะฮะอันนี้ดีนะเป็น damage ได้ด้วยนะเป็น damage ได้ด้วย ฝากสมุดก็ได้ เอ ที เค หก เอ็ม เอ ที เค หกนะผม มันก็จะเป็นตาปิ๊งปิ๊งเนี่ยนะผมเอ๊ะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมีแสงออกมาอย่างนี้ด้วยนะ เนี่ยผมไอไอร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยคือหน้าหลังนะผม หน้าหลังหน้าหลัง อ่ะมาดูชิ้นต่อมานะผม หกเปอร์เซ็นต์ นะเป็นส่วนปากนั่นเองนะผมทุกร้อยยี่สิบวินะคือสองนาทีนะ ฟื้นฟูเลือดทั้งหมดนะผมมันก็คือเลือดเต็มเลยนั่นเองนะเต็มเปี่ยมเต็มแน่นเอียดเลยนะไม่ว่าเราจะเหลือเลือดเท่าไหร่ก็เต็มนะฮะ ภายในสองนาทีเต็มหนึ่งครั้งแล้วก็ cooldown สองนาทีฮะ เมื่อ เอช พี ตัวเองต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะได้ skill ป้องกัน skill อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะเออเวลาเราใกล้ตายอ่ะเราจะได้ป้องกัน skill อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ฝากสมุดได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะผมกดล็อกไม่มีนะอันนี้ดีนะใช้ใน war ผมว่าใช้ใน war น่าจะน่าจะ work นะต้องลองดูนะพวกสายถึกทั้งหลายนะ เออเอาไว้ใช้สลับกันอ่ะพอมันเอ่อ cooldown สองนาทีปุ๊บก็เปลี่ยนเปลี่ยนปากพอครบสองนาทีแล้วก็เอามาใส่ใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะสลับกันไปสลับกันมานะอันนี้อาจารย์จุงอาจารย์จุงโกะแนะนำมานะผม ให้ลองใช้แบบนี้ดูนะอ่ะ อันบนนะผม นี่นะผมมุงมิงนะผมมันเป็นหมวกผู้หญิงว่ะ มันเป็นหมวกผู้หญิงว่ะ ช่วงเวลาเขินอายนะผมเออค่าตัดสองนะโจมตี monster นะผม monster รวมถึงนะฮะรวมถึง monster เอ็ม วี พี และมินินะผมแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะผม แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะและเมื่อบวกหกนะฮะจะตีบอส เอ็ม วี พี นะผม และมินิแรงขึ้นอีกห้าเท่ากับตีบอส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้นเหมือนม้าขาวเลย ถ้าเดิมๆนะม้าขาวเดิมๆบวกสิบกับอันนี้เดิมๆบวกสิบอันนี้แรงกว่านะฮะเพราะว่าอันนี้มี ออตัดสองนะม้าขาวนี่ออตัดหนึ่งนะเออแล้วก็ฝากสมุดได้ เอ ที เค หนึ่ง เอ็ม ที เค หนึ่งนะผมเออประมาณนี้ มาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะผม ผมมีอยู่สองร้อยหกสิบสามแมว ดูได้จะได้ไหมนะเอ้ยสองร้อยหกสิบสามแมวกดไปเลย จัดไปนะผม กดไป มันนี่ห่างนะผมห่าง จัดไปนะผมได้กี่ทีวะเนี่ยยี่ได้ได้ประมาณสิบสิบทีนะสิบที อ่าไม่ยังไม่ซ้ำนะผมยังไม่ซ้ำนะ rate มาครับ rate มานะครับผม rate เริ่มมานะ อ้าวเนี่ยเห็นไหมสามทียังไม่ซ้ำว่ะเพื่อน rate ดีว่ะ สามทียังไม่ซ้ำแต่ข้างล่างหมดเลยนะ <laughs> ซ้ำแล้วผมซ้ำแล้วผม จัดไปนะผม ยังไงวันนี้ผมก็ต้องเปิดให้ได้นะผมเออถ้ามันไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยเติมเติมใหม่นะผมวันนี้มากด rate ให้เพื่อนๆดูก่อนนะสักสิบทีนะ สักสิบที ไอ้ดูหางเงี้ย มาดิครับเฮ้ยไม่ใช่แล้วว่ะเพื่อนไม่ใช่แล้ว มันได้แต่อันนี้ว่ะเฮ้ย ได้แต่อันนี้ว่ะ ฝากก่อนนะฮะเดี๋ยวย่อยเพลินนะฝากก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูนะได้ไหม เอ่อเป็นอาวุธได้ไหมเอานี้มันเป็นคาถาอยู่นะมันคาถาอยู่ อาวุธค้อนใช่ไหมมันน่าจะเป็นค้อนใช่ไหม น่าจะเป็นค้อนเอาพ่อค้ามา ได้นะ เฮ้ยนี่ไงอ๋อมันเป็นขวานเพื่อนมันเป็นขวานนี่ไงเอามาเป็น flare ได้นะ มุงมิงสวยงามอยู่นะครับผม อ่ามาต่อกันนะผมกดที่เผลอ กดที่เผลอนะผม มาครับมาแล้วปากมาแล้วนะผมปากมาแล้วนะผมเหลืออีกสองชิ้นนะฮะ สองชิ้นนะผมไก่อีกสี่สี่ทีไก่อีกสองชิ้นนะผม มาครับซ้ำนะผมซ้ำนะ จัดไปนะผม มาดิครับซ้ำอีกแล้วนะฮะซ้ำอีก <laughs> สองทีสุดท้ายนะผมสองทีสุดท้าย อ้าวโอ้โหมาหมดแล้วอ่ะขาดชิ้นเดียวนะขาดหนึ่งเปอร์ชิ้นเดียวนะผม ขาดหนึ่งเปอร์ชิ้นเดียวอ่ะเพื่อน ขาดหนึ่งเปอร์ชิ้นเดียวนะผม หมดแล้วนะครับหมดแล้ว หน้ามาเอาใบหน้ามานะ ปากมา ขาดหนึ่งเปอร์ชิ้นเดียวนะผมส่วนใบฟ้านี่ผมจะไม่เปิดนะเพราะว่ามันจะต้องซ่อมแน่นอนนะผมไม่มีทางตีทีเดียวติดแน่นอนนะ มันจะต้องซ่อมนะผม เพราะนั้นผมจะไม่เอาไปเปิดนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ครับ เลทก็ ตึงมืออยู่นะผมแต่ก็โอเคนะมันได้เกือบครบตู้เลยนะเนี่ย เนี่ยได้ครบตู้เลยนะ สิบทีได้ครบตู้นะขาดแค่อันบนอันเดียวนะเออ แต่ไว้ผมเติมเงินแล้วเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้เพื่อนๆดูใหม่นะผม <laughs> เดี๋ยวเพื่อมีสตง stream นะช่วงนี้นะเออ เผื่อจะได้มาสตง stream ให้เพื่อนๆดูกันบ้างนะฮะ วันนี้ก็หอมปากหอมคอนะผมเป็นการมาเช็ค rate ให้เพื่อนๆดูนะฮะก่อนเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการปากรอบนะ <laughs> เป็นประกอบการตัดสินใจนะครับผมว่าเพื่อนๆจะเปิดเยอะแค่ไหนนะครับผมเออแต่ก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่ออกเยอะอยู่เออ โอเควันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ก็ฝากกันไปก่อนนะผม See you นะครับผมสวัสดีครับ